มือเหรอ
เอาละครับวันนี้เข้ามาหาปลากัดแล้วครับ อันนี้เอามายังนี่
สวัสดีครับ
อันนี้เอามายังนี่
มันเลยนะ
ปลากัดปลากัดพวกนี้มาปล่อยบ่
อุ้ย
นะครับ
มันมือที่ดี
ไปมึงได้ครับ
มาปล่อยไม้เลยปล่อยไม้
ไปไม้นี่
โอ้ยพันถีคือหาอยู่
เอาไม้หนีเลยครับ
งูเก่าเด้
สะ
งูเก่า
สาไปไกล
มาครับ
บ่สนแล้วบ่อยากงูแล้ว
ไอ้เอาละครับ
สอนนี่เหรอ พ่อแม่ผมสอนทางนั้นเลยครับ
เลิก
เดี๋ยวสอนผมต้องสอนอยู่สมองนี้นี่ก็ไปเอิญไปทางไปเอิญมันจังบลึกไปแล้ว
เอามาปล่อยนะครับตัวน้อยครับปลาแม่ปลาผูที งามบ่ โอ้
โอ้ได้แล้วมันอยู่
ฮะงามบ่
งามอยู่
ครับ
แอ้วขึ้นมาได้
โอ้
ไปไอเอิญ
อื้อหือ สวยว่ะครับ
ชี้ที่ขึ้นไปแล้วนะหยาบาด
แม่ครับเอาให้เบิ้งนะครับ
เอ๊ะขึ้นไปเบื้องหลัง
ได้แล้ว
อืม
เบื้องมึงเหยียบให้
ปลาแม่
เอาได้เตะ
เอาเลยเหยียบ
เอาปลาปูตัวน่ะ
ไอเอิญเหยียบไปคนน้ำนี่
ปลาแม่
ได้ซื้อ
เนี่ย
ไอเอิญเหยียบไปคนน้ำนี่
สวยครับสวย
ตูรุดยังนี่น้อง
เจียงมัน
บางเนี้ยบางเนี้ยแม่งตัวคนไง
อืมใส่ได้แล้วบ่
แต่ปลาเมียตรงนี้
ดุดยังนี่
ไปแล้ว
มันคือเอาลงมาเลย
ได้อีกแล้ว
ไอ้
ว่าอย่าง
เสียงหัว เสียงหัวพัดที่ครับ
เฮ้ย
ไปเมียไปแม่ใหญ่เก่าเด้อ
กิมโคตรงาม
บ่เอาปลากิมบ่เอา
โคตรงามเบิ่ง
โอ้ครับ วันนี้ เอฟ ซี ก็มาครับวันนี้
โอ้ย ว่าว่า
สะบอสะบอ
ตัวดอกไปด้วยห้าห้า
ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแม่
อารมณ์ดีเลยเนาะ
ฮะมาสะท้อ
เออยังว่าตีนากู
นี่เขา
แต่ว่าเสน่ห์เด้อ
ที่ขึ้นมาหาที่ขึ้นมาหาทั้งทั้งพี่
เจ้าพูดคล่องไหมหรอ
เดี๋ยวลงไปน้ำลงมาพี่มาพี่
แต่แล้วผมแม่
มันมีแตนบ่ต้องลงไปทางนั้น
อุ้ยเด็ดแล้วครับ
งามบ่
อุ้ย
ปลาแม่ตัวมึงนี่
โคตรเฮีย
โอ้สวยบ่ ไปยังอ่ะ
โคตรงามครับ
โอ้ แอบขอดูตัวนะครับ
โอ้ my god
ปลาแม่กีตาร์วะ หางโคตรไล่
เดียวกัน
สวยครับสวย
ปอแม่หน่อยโพด
ต่อเต้ครับ
ได้หลาย
มัน
ปอเต้สุดครับผม
ตัวแล้วครับแต่ปล่อย
อืม
อ๋อแป๊กตกปลาปะ
ตัวน้อย
แป๊กตกปลาปะ
พาดตัวได้ครับที่เอิร์ดได้ครับ
อืม
โอ้ย มึงกับเมียกีตาร์อันนี้
เตะเบ็ดได้บุ้ม ลองเบ็ด
พูดไปลงทางวน
แม่ทับคอเบื้องอันที่
หาง หางโคตรแดง
แผล โอ้เขาก็มาบ่นี่
คนมันหัวตัวต้องขอสอนเมืองหัวอะไรได้
โอ้ขิงเลยวะ
ใส่
ซุ่มนี่ท่านใจอยู่มิเตอร์ฟอย ไปลงไปทางพี่ที่ครับเด็กน้อยลงไปทางพี่ ไอ้ผู้ใหญ่ลงไปทางนี้ หมายเนี่ยผู้ใหญ่ลงนะครับ
สอนประกัดได้อีปู
อ้าวพันทีอีกแล้วครับ
พี่ดิไอ้สอนประกัด
ได้ข่าวว่านอนเขาก็ตื่นบ่
แม่นครับ
สี่โมงแรงได้นี่ ใส่ครับขอดูตัวนะครับ
นอนมันต้องนอนตื่นเอ่อเช้าๆเด้อครับ มันจั่ง
อืม
สุขภาพดี ผมก็ตื่นเช้าคือกัน
อืม ได้แล้วบ่ครับ
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้คู่คู่งามแท้
กูบอกว่าอย่างปาด
โอ้พันที่
นี่ กูสอนกูขึ้นมาได้บันได
โอ้หางไล่ตัวนี้ที่
กีตาร์ครับ
อืม กีตาร์กาฬสินธุ์แม่นบ่
งั้นครับ
อืม
ล่วงไหมอีบอ ไปแล้วกู
เอาละครับมองได้ครับไม้ได้ครับ
บอกว่าครับ
เอาละครับ
เมื่อไอ้ไอ้ย่างพลาดอีกแล้วไอ้ ได้ละ
อืม
ไปครับได้แล้วครับ ไปเนี่ยยัก
เมียบ่
ครับ
ตัวขวดมาน้ำบ่
บัวครับ
อ๋อสิใส่จังได
ลืม
นะไอ้นั่นขวดที่พุ่มเทลงพุ่นอยู่ข้างบนน่ะตัวไปเอาข้างบนน่ะนะ พุ่นพุ่นพุ่นเออ ครับ เอฟ ซี มามา ได้บ่ อ้าหมันเถอะวะ พันทีไหม เหยียบยังไง
บ่รู้ครับอยู่หม้องนี้
เอ๊ะเขาเลิกบ่น่ะ เกี่ยวบ่วะ
มันบ่ค่อยบ่ อืมอ้าย ยังแก้วบ่แม่น
ระวังเด้อเตะระวังแก้วเด้อ
เต้เต้ขึ้นมาเต้
เห็นไหมกระเทียมมันเอาแก้วลงไป
ถ้าไปสาบเสือ
กระเทียมแก้วแตก
ไปจะสอบบุคุ้มไปสอนประกาศดูจุดน้ำตกมาเลย
อืม
ไปสาบเสือต้องของ
ไปสาบเสือยุดยุดยุดเลือด ไม่รู้ว่าเป็นแก้วหรือเป็นหยังนะครับ อันตรายนะครับเด้อ หาใบสาบเสือยุดเลือดไว้
อ้าวเต้
อู้ป่ามัดไหม มัด
ท่านทีได้แพ้แล้วครับ
มันดีดียัง
ทีขึ้นเลยทีไม่ต้องลงน้ำอีกเด้อ
ทีวิ่งแม่กูที บอกเคยวิ่งนี่แหละ
เอาหัวใส่วิ่งแน่
ได้ละพุ่น
ว้ายนี่แม่
เอาละครับ
ปลาเมียคือดำครับแค่ตั้งตัวหน่อยครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลยเออไปแม่หน่อย
กองเราเลือดเต็มตีน
อ๋อพันแพ็คบ่งามบ่แพ็ค
ทำกันเบิด ก็มัด
อืมเจอยังเจอบอดบ่
มาบอก แม่ ตก
เอา
ตกใส่หรอ
มันกระโดดใส่ล่ะ เอาเห็ดป่ารุดมือรุดอยู่ใส่เนาะ
บอกมันอยู่ข้างในแล้วก็โดด
มันคือสิแข็งแรงแท้
นี่คนใครเหรอ นี่ดิ
อืม โอ้ปล่อยเลยปล่อยเลยมันตัวน้อย ตัวน้อยครับเออ เอาครับพากันหาไปครับ
หมุนภาพของตัว
พันที่คือบ่ได้พันที่คือประมาณ
นาจินดาโง่ผลก็โง่ ป่านไหนโควิด ป่าแม่ก็พ่อแม่
ฮะ มันผู้มันปล่อยลงหันบ่ ไหน
ตัวนี้
อ๋อ ปล่อยเลยตอนหัวมันบาดตอนบ่
มันดู
เอาอยู่บ่
มาเตะ
เออ
มีมีแม่ขนงาม
เอาละครับ หาไม้ครับ
ให้เราอ่ะ เอา
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อ ขวดเขียว
ใบมันห้างเห็นบ่ใบสาบเสือ เออ
ผมแม่น้ำขวดเขียว
บ่ เอาละครับตอเต้ เอาแต่ตัวงามครับตอเต้ อืม สวยครับสวย
เอากัน เนี่ยบ่เสีย
มาแป๊บเดียวครับ
ไอ้ว่าเขียวนะ
ลงมาหาฟังนี่มึงเขาเนี่ย ฟังในน้ำมันเลิก
ได้ตัวนึงยัง ได้บ่ แมงมุม
มื้อนี้มีผู้ใดมานำพันที่แนะนำตัวแหน่มื้อนี้
นี่พันโพครับนี่พันพันแป๊กพันเต้พันพุ่มครับแล้วก็
อ๋อ
พันต้นแล้วก็พันแชมป์ครับ
อ๋อ มาหลายครับ
แล้วก็พันดีครับ
ไม่ได้ตัวเดียวเรากูไม่ได้อีกเลยบอกว่า
อันนี้เป็นไทยแล้วนะครับ
ได้แล้วอ่ะ
อ่าไม้บอร์ดนะครับไทยแล้ว
งามพันอย่าง
เอ้ยมึงดูสวยบ่ โอ้ตัวบักใหญ่ ว่าเก็ตมันถึงยังอ่ะ
ไม่รู้ครับมันสิกัดครับ
อือหุ่นขวดขวดบกโตหุ่น เออเอาไปเลี้ยงน้ำ น่าจะมีคู่กัดเด้อหาเบิ่งเด้อได้หมองไหนมันขนาด เก็ตมูลเบิดอ่ะ
น้ำหมด ได้เหรอสองคู่เลย
โอ้ตัวใหญ่บ่
แต่แม่บ่ค่อยใหญ่แบบนี้ครับ เนี่ย
ปล่อยเลยบ่ใหญ่ เดี๋ยวมองไหนมันหันมันต้องมีคู่กัดละ
ไปหมานุ่งปลาไปเบิดเหรอ ช่วงนี้พานนท์ไปใส่พ่อแม่
อืม
ช่วงนี้พานนท์ไปใส่ครับ
ข้านนบ่บ่เห็นหน้าคือกันหาเล่นโซนไหนบุ
อย่าไปตรงนั้นเด้อ เตือนแล้วเด้อ ถ้าไม่อยากถูกแตนตอด ยางผ่านบักหลาย
พันทีพุ่นนะครับพันทีขึ้นแล้วครับ เศร้าไปเลือดอ่ะ ว่าย ก็บ่เข้าไปบ้าน พันแปกครับพันแปกอยู่มุมมุมบุญครับ อ้าวเจอฟอร์ดบ่
ตั้งแตนไหม
เจอห้างแตนนี้ไปใกล้
มีวอร์ดแต่ว่ามีป่า
หาเบิงยำเบิงกระเทียมมันออกจากวอร์ดอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอ้ยางมายางมั่นใจ
ตัวแม่ใครบุนี่
แหม ท้องมันไข่บ่ อู้แม่สวยครับ
นั่นตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิง
ตัวผู้ชายตัวผู้หญิงครับ ตัวผู้หญิงนะอ๋อมานมานมานครับ ได้บ่เอิร์ด อ่าระวังไอ้คอยยาง พันแปกครับ พันแปกก็ถือว่าหมานครับเพิ่งลงมาได้สองตัวแล้วครับ
สามเลยเด้
สามแล้วบ่
แมน
ปล่อยตัวหนึงบ่
แมน
อ๋อ
เนี่ยตัวน้อย
บ่ เขาลอยไปไม้เปิด
ใจอยู่ในมัน
เออไม้สาว ปล่อยเล็กน้อยหายนี่
เนี่ยสอนปลามันมัน
กำลังหมานครับ ใส่บังขาดู อ๋อ เขาเลิกอยู่ด้วยนั่น ไปไหมบึงค่าสองไปแล้วตามไปไป อย่า อย่าลงไปให้หน้าเพิ่น ก็เดี๋ยวเพิ่นวานเขา บ่ท่านในบ้านก็อย่าไปลง เกิดขึ้นมาแล้วมึงไปพุ่นเลย ที่ บึงค่าสองเลย ครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปไม้กีตาร์กันครับ เจอกันไม้กีตาร์ครับ